โอ้โห นี่ค่ะทุกคน Oh my god ลิงเยอะมากค่ะ
Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ ในช่วง Brianna on Tour EP 3
EP นี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่จังหวัดภูเก็ต เย้ เรามาทานอาหารกันที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านขนมจีนสะพานหินนะคะ ทีนี้นะแม่พึ่งจะพาเด็กๆนะคะ ไปหาเพื่อนค่ะ เพื่อนเพื่อนบีกับสกายเลอร์อยู่บนเขา
แต่หนูไม่มีเพื่อนในภูเก็ตนะคะ
<laughs> โอเค ถ้าอยากรู้ว่าเพื่อนหน้าตาเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวเราขึ้นรถกันไปเลย ไป เดี๋ยวแม่พาไป ขายยังไงคะ
40 บาทครับ
เหมาหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยใช่ไหม
จริง เอาไปให้ลิงค่ะ นี่ค่ะ เรานะคะ จะเหมาอาหารไปฝากเพื่อน Brianna ค่ะ Brianna รับเลย เหมาหมดเลยนะคะ จากคุณลุงนะคะ คุณลุงมีเท่าไหร่นับมาหมดเลยค่ะ
ครับนี่ก็
คุณลุงบอกดีใจได้กลับบ้านแล้ว
ได้เลย350ทั้งหมด 350ครับ
350 350 บาทค่ะ พี่บีรับอาหารไปฝากเพื่อนเลยค่ะ
คนหนักหนัก ครับ
ให้หมดเลยค่ะ คุณลุง
หมดเลยเหรอ
หมดเลยให้ไปเลย500
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเฮงๆนะคะไปแล้วค่ะ
ครับครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไป เอาอาหารไปให้ลิงกันค่ะ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราไม่น่าพูดเลยเอาอาหารไปให้เพื่อนบีกันค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ กลับบ้านได้แล้วค่ะ <laughs> นี่เด็กๆ ทางไปบ้านเพื่อนบีกับสกายเลอร์ ทางขึ้นสวยมากเลย เวลาเราจะไปเยี่ยมใครเราต้องมีของฝากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่บีมีของฝากไปให้เขาด้วยนะคะ
แต่ว่านี้ของฝากอาจจะเยอะไปหน่อยไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ แม่ว่ากำลังพอดี ไปค่ะ ถึงบ้านเพื่อนบีแล้วค่ะ ไม่ไกลจากร้านอาหารเมื่อกี้เลยนะเอาอาหารเตรียมพร้อมไปฝากเขาแล้วใช่ไหม
อยู่ใกล้มากเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
โอ้เยอะมากเลยนี่ทุกคน เยอะมาก เราเหมามาจากคุณลุงที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้เลยนะคะ โอเค ไปกันเลยยางไปเลยยางไปเลยยางไปเลย เราเจอเพื่อนของบรีกับสกายเลอร์แล้วค่ะ นี่ โอ้โห มารับกันเต็มเลย มาแล้วมาแล้วนู่นตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาแล้วบรีเฮ้ยเฮ้ยคนที่กลัวคือแม่ ขอบคุณค่ะพี่บีอุ้ยตัวนี้มีลูกด้วยบรี
It's a baby.
โอ้ยนึกว่าจิงโจ้เฮ้ยพี่บีพี่บีพี่ระวังขอบคุณค่ะ
กินใหญ่เลย
พี่บีกินหมดไวมากเลย เอ้า daddy ลืมเอาถุงร่วงนะคะเดี๋ยวดูดิว่ามันจะแกะถุงออกมาได้เปล่า
ไม่เป็นไร
อ้าวใช้ปากแก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมาเพียบเลยพี่บี Oh my god
เริ่ มต่อแถวแล้วค่ะ
มาใหญ่เลยมาใหญ่อย่าโยนมาทางแม่สิแม่กลัว
บางตัวที่แบบว่าใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็บางตัวที่แบบว่าเล็ก
จิ๋วเลยฮะ
จิ๋ว
อุ้ยมาเพียบเลยทุกคนกล้วยที่เราซื้อเหมากับพ่อค้ามาเมื่อกี้ไม่น่าจะพอแล้วบีดูดิเต็มไปหมดเลยโอ้ยเพื่อนบีเยอะมากลิงเยอะมากเลยค่ะ Oh my god บีพอไหมเนี่ยนี่มันเกาะลิงชัดๆเยอะมาก
ภูเขาลิงค่ะ
เออภูเขาลิงอะ
Mama.
โอ้มันมีเสียงด้วยอะโอ้ยลิงเยอะมากเลย อุ้ยมันมีเสียงด้วยอะ ตัวไหนอะ
Hmm? Yeah.
พี่บีค่ะเพื่อนพี่บีเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
น่าจะเป็นร้อยๆตัวได้นะคะ
ลิงเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> สีผมเหมือนกันเลย นี่
นี่รู้ไหมว่าอันนี้ทำให้หนูคิดถึงใคร
คิดถึงค่ะ
คิดถึงเอวา
เอวาชนขนาดนี้เลยเหรอคนที่กลัวที่สุดคือคนนี้ค่ะ
Oh, Skyler might help me.
สกายเลอร์ถ้าใครเคยดูเทปเก่าๆนะจะรู้ว่าสกายเลอร์ร้องไห้เพราะว่ากลัวลิงแต่ตอนนี้คือ ลิงล้อมรอบตัวสกายเลอร์เลยนะ
พี่เขากลับมาแล้ว
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว เมื่อกี้นี้อาหารที่เราซื้อมาที่เราเหมามาไม่พอเราก็เลยฝากพี่เขาไปซื้ออาหารเพิ่ม่
ใช
วีดูลิงตัวนี้ดิ
โอ้มีขน
หยิกหยิกอ่ะ
ใช่
วิ special มากเลย เอ้ย มาเกามาเกาเออนี่เขาหาเห็บหาหมัดให้กันนะคะโอ้โหนี่ค่ะทุกคนลิงเยอะมาก โอ้ my god ฟรี Oh my god ระวังนะ เมื่อกี้ daddy ยังไม่ทันให้เลยนะคะ
เขาเอาไปแล้ว
มันแย่งกัน
พี่ดูจะเดินวิ่งไปแล้ว
อุ้ยมันกัดกันด้วยบีระวัง
พี่สุขาหนูเดินไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ระวังนะลูกเมื่อกี้
กลัว
daddy นะมีถุงอาหารถุงนี้แล้วมันก็มากระชากเอากับมือ daddy เลย
เขาเอาไปแล้ว
มันหิวเด็กๆระวังนี่ค่ะเยอะมากเลยคุณลุงให้อะไรคะมะม่วงใช่ไหม
มันกินทุกอย่างอ่ะมันก็หาของ
มันกินผลไม้ทุกอย่างแล้วคุณลุงเอามาให้ทุกวันปะคะ อ๋อเว้นวันคุณลุงเอามาให้เองเหรอคะ
เขาให้ครับยาเท้าให้ ดาวเท้าเนี่ยทาตลาดดาวเท้าก็
อ๋อ คนที่ตลาดให้มาเหรอคะ
มาเราหน้าที่ไปขนมา
มีหน้าที่มาขนมาให้มัน
แต่มันมีข้าวโพดกินเนี่ย
ว้าย เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าคุณลุงเอาอะไรมาให้ลิงนะคะ
สารพัดอะเขาให้อะไรเอาหมดอะ
คุณลุงใจดีมากเลย คุณลุงได้บุญมากเลยค่ะ
โอ้ก็
เอาอาหารมาให้ลิง
ปู่ทวดมันสั่งเอาไว้อะ
โอ้
ริ้วสีแล้ว
เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะ
เพื่อความสุขอะเราทำมาที่
ความสุข ของคุณลุงก็คือการแบ่งปันนะ
ใช่
แบ่งปันมีให้คนให้สัตว์เนาะ นี่ทุกคนมีทั้งข้าวโพด
มีทุกอย่างเลยมะม่วงสับปะรด
แล้วก็สับปะรด สับปะรดบรีสับปะรด คุณลุงเขามาให้วันเว้นวันนะคะ ทุกคน
แต่ว่าเรา
ลิงเยอะมาก อีกเท่าไหร่นะลุง
นะ
เป็นพันเลยเหรอ
พันกว่าตัว
พันกว่าตัว
ปีนึงเกิด50 ตัว
ปีหนึ่งเกิด50 ตัว
เหี่ยวมาเอาแค่7 ตัว
อ๋อ
เหี่ยวที่บินอยู่ปีนึง 7 ตัว
เอาไปไหนอ่ะ
มันกินนี่เหี่ยวธรรมชาติ
โอ้ตัว ลูกลิงใช่ไหม พอเราให้อาหารแล้วเราค่อยไปล้างมือนะเด็กๆ
ก็ได้เห็น
โอ้ขอบคุณค่ะ น้องลิงมาเอาผลไม้จากพี่บีนะ พี่บีกลัวสับปะรด
บางตัวก็อยากกินแต่ไม่กล้าก้าวมา
โอ้ไม่กล้าเข้ามา คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
มันบางตัว ลุงฮกลุงไปฮก
ลุงฮก
ไปฮกเอากันเอาง่ายๆ
มา ให้อาหารลิงที่นี่นะคะ วันเว้นวันเลยนะคะ ใจดีมาก
เนี่ยครับ
ถ้าเราแบบว่ารอนักท่องเที่ยวอย่างเดียวบางทีลิงไม่พอเนาะคุณลุงคะลิงมันชอบอะไรนะคะ
โอ้ยไม่ได้ ถั่วครับ
ชอบถั่ว โอเค เดี๋ยวคุณลุงเขาจะให้ถั่วให้ดูนะบีนะ
เดี๋ยวผมอะไร
โอ้โห
ไม่เป็นไรเอา
โอ้
ไม่ทันมันแล้วโอ้ย
my god โอ้ my god
ไม่ทันแล้ว
โอ้ my god
ไปเอาละไปเลย
โอ้ my god ลิงเยอะมากค่ะ มันชอบถั่วนะคะ
ตัวเล็ก ไอ้พวกนี้มัน
โอ้ my god
เกลียนพวกนี้มันเกลียนให้ตัวเล็กกินบ้างดิ
โอ้ my god ลิงเยอะมากพี่บี
พอแล้วลูกพอแล้ว
เขาชอบถั่วมากเลยค่ะ
ชอบถั่วนะคะ เราเพิ่งรู้ว่าลิงชอบถั่ว
ใช่
ตอนแรกแม่นึกว่าลิงชอบกล้วยอย่างเดียวนะ
หนูคิดว่าทุกคนซื้อกล้วยเขากินกล้วยเขา
ไอ้นี่ที่ซื้อมาน้องกัน
เบื่อ
เบื่อกล้วยแล้วไง
คือว่าเรา
แสดงว่าลิงพวกนี้เขาจำคุณลุงได้เนาะ
โอ้ยจำได้
เหมือนลูกเลยนะคุณลุง
เหมือนลูกหลานน่ะ
เหมือนลูกหลาน สุดยอด
นี่หนูเห็นลิงกินผลไม้หนูเริ่มอยากกินผลไม้แล้วค่ะ
<laughs> อย่าไปแย่งลิงกินนะ
<laughs>
มีอย่างเดียวที่บรีกินได้คืออะไรรู้ป่ะ สับปะรด
ไอ้ผู้ช่วย
<laughs> คุณลุงเหมือนเป็น
เหมือนคุณลุงมาให้บ่อย
ปู่ มาบ่อย มันจำได้
เขาก็เลยจำได้
ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ
ลิงที่มาจากพังงา
อ๋อ ลิงมาจากพังงา
เขามาเมื่อสงครามเนี่ยเขาพามาขึ้นมะพร้าว
โอ้
ไอ้คนที่มาที่ภูเก็ตเนี่ยมาทำแร่ดีบุก
ค่ะ
ตรงนี้ดีบุกงั้นน่ะสมัยก่อนสงครามอ่ะ
นี่คุณลุงรู้ประวัติลิง ที่มาที่ไปของลิงที่นี่
เขาคนพังงาเขามาขึ้นมะพร้าวภูเก็ต
อืม
แล้วเขาก็มาทำเหมืองที่เนี่ยทำเหมืองบ้าง
อืม
ทำแร่วุ้นแฟมบ้างในนี้ข้างล่างเนี่ย
ค่ะโหแล้วคุณลุงอยู่จนกว่าอาหารจะหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่นี่ผมเสร็จแล้วผมก็ต้องกลับบ้านแค่แต่ว่า
อ๋อ
เราแก่แล้วทำงานมันเหนื่อยเราก็พักไปเรื่อยทำไปเรื่อย
แล้วอันนี้เป็นอาชีพเสริมเป็นแบบความสุขเล็กๆน้อยๆบั้นปลายชีวิตใช่ไหมคะ
ครับ แค่บ้านปลายชีวิตแล้ว
ไม่ได้เป็นอาชีพไม่ได้เป็นอะไรเราทำเพราะว่าความสุขของเรา
ไม่มีอาชีพ ครับความสุข
โอ้สุดยอดมากคุณลุง
ครับคนละ
หนูกดไลค์ให้เลยค่ะ สุดยอดมาก
มันก็ต่ออายุให้เราสิ
ทำตรงนี้มาให้อาหารลิงนี่นานหรือยังคะ
ตั้งแต่ปี 39
เกือบ30 ปีเนาะประมาณนั้น
20 กว่าปี
เราก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะได้มารู้มาดูชีวิตลิงบนเขานะคะแล้วที่สำคัญนะเราได้มาเจอคุณลุงค่ะคุณลุงชื่ออะไรอีกรอบหนึ่งค่ะ
ผมชื่อลุงฮกครับ
ลุงฮกนะคะคุณลุงผู้ใจบุญนะคะนำอาหารมาเลี้ยงลิงนะคะวันเว้นวันเลยเป็นระยะเวลา20 กว่าปีเดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆหน่อยที่อยากจะมาดูลิงนะคะแล้วก็มาให้อาหารลิงที่ไหนคะคุณลุง
ที่เขาตุแสะครับ
ค่ะ
มันมีชมข้างบนชมวิวแล้วตรงนี้เลี้ยงลิง เราแบ่งที่
คุณลุงใจบุญมากๆเลยนะคะตบมือให้คุณลุงหน่อย
ขอบคุณมากให้กำลังใจ
ค่ะทำแบบนี้ปิดทองหลังพระแบบนี้นะคะมาเป็นระยะเวลา20
มา
กว่าปีแล้วนะคะก็ฝากแชร์ฝากไลค์กันด้วยนะคะฝากส่งข่าวบอกข่าวกันด้วยใครมาเที่ยวภูเก็ตนะคะก็
อย่าลืมมาเขาโตแสะมาชมลิงลูกหลาน
ใช่ แล้วได้มาเจอคุณลุงด้วย
ลิงภูเก็ตนะนามสกุลทุ่งคา ตั้งนามสกุลได้แล้ว
บางทีเขาก็หิวนะไม่มีอาหารตรงนี้ไฟไหม้ด้วยใช่ไหมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนะทีนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแต่ก่อนอะไฟไหม้ด้วยนะคะ
ไฟไหม้อ่ะ
คือใจล้วนๆเลยนะทุกคนต้องมีใจล้วนๆเลยทำมาได้กว่า20 กว่าปีนะคะคือใจบุญมากๆ
มีความสุขครับสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็ดีปอดตับ
อ๋อ
ไตทุกอย่างไม่มีโรคอะไรหมอเลยไม่นัดแล้ว80 ปีแล้ว
80 ปีแล้วพอให้เหมือนเป็นการต่อชีวิตเราด้วย
ใช่ครับ
หนูนะคะก็ขออวยพรให้คุณลุงนะคะ
ครับครับ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะได้ทำความดีนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะแข็งแรงแข็งแรงค่ะก็เดี๋ยวแม่พึ่งนะคะก็จะโอนเงินไปช่วยคุณลุงด้วยนะคะเพื่อที่คุณลุงจะได้
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
นำเงินนี้นะคะไปซื้ออาหารให้ลิงต่อนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ใช่ค่ะถ้าใครนะคะอยากที่จะทำบุญนะคะให้อาหารลิงก็มาได้ที่นี่เลยค่ะเขาโต๊ะแชะนะคะจังหวัดภูเก็ตค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณลุงนะคะไปให้อาหารต่อเลยค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ
เยอะ ครับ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 คุณครับครับแยกกำลังใจกัน
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Brianna's Secret Club ด้วยนะคะเดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไปทัวร์ที่ไหนนะคะก็ฝากดูกันด้วยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปช่วยคุณลุงให้อาหารลิงต่อ